อะไรอะอัดคลิปเหรอ
ปัมโมเมนต์
สวัสดีค่ะสวัสดีรายการ pummoment นะคะกับพวกกันเองค่ะกับ วี เจ เป่าค่ะวันนี้นะคะก็ได้มาถ่ายรายการ
โอ้
Buddy วี เจ นะคะที่ Office ทู
อืม
สามสิบเก้า นะคะ ถ้าเกิดใครคิดถึงนะคะอาทิตย์หน้าหรือว่าอาทิตย์ถัดไปนะคะ มีการถ่ายรายการ Buddy วี เจ อีกหรือว่าหนูจะไปงานไหนนะคะ ก็คอยติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจได้นะคะ คิดถึงมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ค่ะ
พออยู่ตรงกลางนะ
พรุ่งนี้สอบแล้วอ่ะสอบวันสุดท้ายเครียดอ่ะพรุ่งนี้มีแต่วิชาหลักๆ
วิชาอ๋อไม่ต้อง ถามไม่ได้ถาม
รู้สึกตอนนี้สมองแบงค์มาก
อ่านบ้างยัง
เป็นไงบ้างเลขเมื่อวาน
อุ้ยพี่จริงๆอ่ะหนูอะทำได้นะเลขอ่ะ แต่เหมือนกับว่าหนูไปกินข้าวขึ้นมาใช่ปะ
มันง่วงใช่ไหม
แล้วขึ้นมาสอบแล้วมันเบลอร์อะแล้วหัวสมองแบบตายแล้วแบบมันปวดแล้วมันปวดแบบมันปวดนึบอย่างนี้เลยอ่ะแล้วก็แบบเฮ้ยฉันจะทำยังไงดีเลยแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
พรุ่งนี้มีอะไรฟิสิกส์เคมี
เอาเมื่อวานเมื่อวานก็สอบใช่ไหม
ฟิสิกส์เคมี
พรุ่งนี้มีฟิสิกส์เคมี
ง่าย
คณิต
สบาย
เอ่อภาษาไทย
อังกฤษ
เอ่อสังคม อังกฤษสองอัน
ทำไมสอบเยอะจัง
โอ้ยวิชาชอบ
แปดวิชา
แปดพอดีครบละ
แปดวิชา
วิชาคุณครู
ใช่ค่ะ
เด็ก
อะไรนะ
เพราะว่าปกติอะเขาจะสอบเขาจะสอบสามวันใช่ปะแต่อันเนี้ยเขาสอบเหลือแค่สองวันสอบวันละแปดวิชา
เด็กไทยสมองพรุนเลยค่ะต่อไป
เยอะมาก
เพราะว่าวันพฤหัสกับวันศุกร์หยุด
เพราะโรงเรียน
ใช่ค่ะโรงเรียนมีงาน เตรียมงานวันจันทร์
เอาอยู่เฉยๆฉันโฟกัสไม่ได้
เหรอ
โชว์ขาค่ะขาสวยแล้วค่ะ
ถ่ายรองเท้า
ใช่เหรอ เป็นเพราะรองเท้า
จริงๆไม่ใช่ตอนที่มาขาตรงเนี้ย มันแบบมันมันวนมันมันเว้าเข้าอย่างเงี้ย
มันเป็นเพราะรองเท้า
ไม่จริงตอนมาเลย
สวัสดีค่ะ มันเป็นเพราะรองเท้าจริง
ไม่ตอนขามาที่ใส่ผ้าใบผ้าใบอะ
ผ้าใบขาก็ใหญ่อยู่เลยเหอะ
ตรงนี้ไงตรงเนี้ย
พอถอดปุ๊บขาใหญ่เลย
ใหญ่มาก ใช่ค่ะ ถูก ถูกแต่แอบแรงนิดนึง
เฮ้ยจริงๆไม่มีใครเชื่อวะ
โพยโพยโพย
โอ้ย
โพยครับโพย ชอบป่ะดูดิชอบป่ะดู
เย้ ให้หนูดูเลยใช่ปะ เฮ้ย น่ารักมากอะ
นี่โทรศัพท์ฉันอย่าคุยนานเว้ย
น่ารัก
ต้องเปิดแฟลชแล้ววินาทีเนี้ยมืดอย่างไร
อืม
อันเนี้ย
เปิดไปเถอะแป๊บเดียว
แสบตา
แทนแทน เย่ กลับไปนอนอ่านหนังสือ
นั่นก็นอนด้วยนะ
น่าจะพูดว่ากลับไปอ่านหนังสือ
รู้ป่ะพี่ ตอนหนูไปหัวหินใช่ปะคือแม่ก็ไปหัวหินแล้วคือตอนนั้นอะกว่าจะได้กลับมาถึงโรงแรมอะคือไปเดินถนนคนเดินมาใช่ปะแล้วก็กลับมาโรงแรมใช่ปะก็มาอ่านหนังสือตอนประมาณสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนอะพี่ แล้วก็นั่งอ่านอ่านอ่านแล้วพี่ไปก็อ่านด้วย หนูก็นอนหนูอาบน้ำเสร็จแล้วหนูก็นอนอยู่บนเตียงหนูก็อ่านอ่านใช่ปะแล้วก็แบบหลับแล้วก็
หลับไหม
เฮ้ยอ่านแล้วก็หลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาอ่านอย่างเอย่างเงี้ย
อ่านรู้เรื่อง
จนแบบไม่ไหวแล้วพอพี่บอก
พี่ว่าได้เต็มอ่ะ
พี่ไปบอกว่าแบบเอ้ยปั๋มปิดไฟหน่อยแบบเออจะนอนแล้วก็โอเคโอเคนอนเลยนอน แล้วอยู่ดีตอนเช้าสะดุ้งมาเจ็ดโมงครึ่งรีบคว้าชีวะขึ้นมาอ่านเลย
อ่านอยู่เลย
น้องปั๊มได้ไปตลาดจักรจันทร์ปะ ตลาดจักรจันทร์
ตลาดใหม่เหรอ
ไม่ได้ไปเหรอ
ตลาดหัวหินใช่ไหม
เป็นไง
ตลาดใหม่ๆ
มันเป็นตลาดแบบแนวแนวอ่ะ ขายของแนวแนว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เลยเลยในหัวหินนั่นแหละ เลยไปนิดนึงชื่อชีคาด้า
เพลินวานอ่ะเพลินวานไปยังเพลินวาน
แค่ตกน้ำก็พอพี่เป้
เพลินวานไม่ได้
ไม่มี
จะเอา
ไปคน
อะไร
อีกเหรอคะ
เยอะมากแบบโหทะลักออกมาเลยอ่ะ
แต่มันไม่ค่อยมีอะไร
เข้าไปคงจะเป็นลมเห็นเขาบอกไม่ค่อยมีอะไรด้วยก็เลยไม่ได้ไป
ใช่ใช่ใช่
ต้องไปที่คาด้าเปิดมา มีแต่ของที่น้องปั๊มชอบอะแน่นอนเข้าไปอ่ะ
ไหนอ่ะ
คือเลยเลยไปเกือบถึงเขาตะเกียบแล้วอ่ะ
โอ้ยหนูหนูไปถึงเขาตะเกียบเลยนะ
อ่า
เหรอ แสดงว่ามันร้านมันเปิดกลางคืนน้องหวังไม่ได้ไป
ตอนกลางคืนอ่ะหนูไปนี่ถนนคนเดิน
ตรงตรงตลาดหัวหินใช่ปะ
ที่มีของกินเยอะๆใช่ไหม
แต่จะมีแต่ของกิน
โอ๊ะ
แล้วสี่วันนี้คงจะไปอยู่ไหมคะเนี่ย
แต่ของแพง
สี่วันนี้อาจจะไปค่ะไม่แน่
ไปอยู่นะ
รีวิวแบบกันหมดเลยอะ
เฮ้ย รองเท้าบาร์บี้
เพิ่งซื้อเหรอ
ซื้อนานแล้วแต่ไม่ได้ใส่
สูงมากอะ
สูงมากเหรอหนูว่ามัน
พี่เตี้ยไปเลย
หนูว่าอันนี้มันยังเตี้ยกว่าไอ้คู่สีดำอีกนะ
พี่เตี้ยมากอะ ป่าเมื่อกี้พี่ขับรถวนไปนู่นน่ะ
ชอบรองเท้าคู่นี้มากเลยอ่ะ
วันนี้ทุกคนมีเปิ่นทั้งนั้นอะ
เหมือนบาร์บี้เลยอ่ะ ใส่รองเท้า
ไม่เอาค่ะ โชว์ความโง่ค่ะ
ลอลลิป๊อปที่ห้า
แท็กซี่โง่ค่ะน้องหยก
ข้างๆ
นี่ขอโทษค่ะ
เอาเอา
พ่อตกใจตื่นด้วยเมื่อกี้ พ่อตกสะดุ้งเลยค่ะ
ไม่เห็นน้องเลย
พี่พี่ดู เอ แปด เชียร์ใครอะ
ยูกิ
เชียร์
แซ่บมันหนูอ่ะ
เชียร์ยูกิเหรอ อ้าใช่เราเชียร์เหมือนกันจับมืออ้า
เออ เก๋เวอร์ เต่ากูต้า
ออร่ามากอะ
ใช่เลย
มีมีแต่คนรอตอนเข้าห้องน้ำเต๋าอะค่ะ
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
แล้วก็ชอบอีกคนนึงพี่แพรวพี่แพรวเสียงโพมาก
วีสิบห้านะ
วีที่แล้วอะที่เขาร้องกับพี่เอิงอะ
โอ๊ยสัตว์คนลุกอ่ะ
แล้วพี่ต้นไม่ชอบปะหนู
ใช่ได้ เฮ้ยพี่ต้นเสียงดีมากเลยนะ เสียงแบบฝรั่งเลยอะ
สุดยอดอ่ะ เอ แปด
แต่ถ้าแค่ลูกทุ่งอ่ะ
แบบโอ้ยตายแล้วฉันจะโดนแบบนี้ได้บ้างไหม
อุ้ยได้อยู่ชา
ต้องมั่นใจในตัวเองค่ะ
ชา ชา
ได้อยู่
ต้องมีชาด้วยอะ ทำไมต้องมีชาด้วยอะ
เดี๋ยวนี้เขามีจริต
เออน้องปั๋มต้องอมจุกจุกล็อก
ก๊อก
พี่เจ๊
จุกค่ะจุก
โอ้ย เออเห็นเห็นเขาเห็นเขากัดอย่างเงี้ย
น้องเจียงไปเลยเข้าป่าค่ะจุกก่อน
ล็อกไม้น้องปั๋มพี่ป่า
จุก
เอามาร้องเพลง
พี่ป่าให้น้องฝึกร้องเพลง
เข้าป่าไปตรงนี้
เอางง เข้าป่าไปหาจุกก๊อก
ไอ้จุกขวด
จุกไม้อ่ะเคยเห็นปะ
ขวดเหล้าอ่ะขวดเหล้าอ่ะจุก
เอามาร้องเพลง
เอาไม่สักเลยไหม
เออ
ไหวเหรอคะ
พี่พี่เอามาจะได้รวย
ร้อน
ข้างแล้ว
ไม่ได้หรอก
ยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
เขารูปแล้วอ่ะ
หิวด้วยเนี่ยเดี๋ยวเห็นเห็นแล้วเนี่ยสับทอง
อิ่มแล้วพี่
อ๋อ
คุยกับพี่หยกหน่อยพี่หยกเพิ่งมาเนี่ย
สตรอเบอรี่หมดกล่องแล้วอะ จริงหนูกินหมด
แล้วอีกอีกกล่องหนึ่งอะไรนะเห็นแบบแบบ
เป็นแอปเปิ้ล
อ่าหมดไหม
ไม่หมดแต่เก็บไป
เก็บไป
เก็บไปกิน
โอเคค่ะ
นึกว่าไว้ที่นี่
หนูหิวอ่ะ
ผอมแล้วผอมแล้ว
จริงเหรอ
จริง
ช้างไอ้
ขาดีกว่าตอนนู้นเยอะ
ครั้งตอนที่วัดปล่อยสุขภาพที่โรงเรียนมันหนักสี่สิบหกแต่ว่าเมื่อประมาณเดี๋ยววันนี้ค่ะ
ตอนนี้ห้าสิบหก
เมื่อประมาณสองวันก่อนอะไปชั่งเหลือ สี่สิบห้าจุดห้า
ขาเล็กลงมากจริง
เดี๋ยววันหนึ่งจะต้องเหลือ สี่สิบ แล้วก็ไปเดินกับนัตตี้
สี่สิบ พี่ว่าลมพัดปลิว
ปะ
คราวนี้นะนัตตี้จะว่าหนูไม่ได้แล้ว
ป่ามาป่าไม่ปิว ป่ามาถ่าย
ไม่เอาเท่านัตตี
นั่น
เก็บหุ่นดีมาก
จริงเหรอตอนนี้เหรอ
เก็บแบบออยเธอจะนางแบบไปป้า
ไม่เห็นนานแล้วเกด
สวยมาก วันก่อนวันก่อนไปหาพี่มาร์คมาขอบคุณค่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
พี่มาร์คพี่มาร์คมา
ที่ไหนอ่ะ
พี่มาร์คออร่ามากเลยอ่ะ ขาวผ่อง
ทำไมอ่ะอ๋อ
กำลังตอนนี้อยู่ม หก
ปัดเอาไว้ให้น้องป๊อปกับน้องมิวเลยนะ
อ๋อได้ค่ะ
เขียนผิดเป็นมิ้นท์อ่ะ พี่ก็ว่าให้มิ้นท์ทำไม